ทีมสโมสรตะกร้อพิษณุโลก ทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดปทุมธานี
กันทั้งนั้นนะครับ วันนี้มาเจอกันเองอยู่คนละฝั่งโยธินยกมาให้กับทางธนพลทรัพย์เย็นเตะติดบล็อกของภูริวรรณโสภาและคราวนี้ครับเป็นโอกาสของภูริวรรณโสภาบ้าง พิสิทธิ์เสิร์ฟไม่แรงธนวัฒน์เปิดได้และอภิรักษ์ยกมาให้กับภูริวรรณแต่เตะผ่านบล็อกของธนพลสบายครับ สัปดาห์ที่แล้วเสิร์ฟไม่ออกครับมาแต่สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเสิร์ฟตัดเกมรุกได้ดีฮะครับมีโอกาสได้เปิดแล้วยกมาให้กับภูริวรรณเตะผ่านสบายๆ ไม่แรงธนวัฒน์เปิดดีมาก อภิรักษ์ยกให้กับภูริวรรณเตะติดบล็อกธนวัฒน์อยู่ถูกที่เปิดแล้วยกมาให้กับภูริวรรณซ้ำดับสองลูกนี้เรียบร้อย เสิร์ฟมาที่เดิมแต่คราวนี้ธนพลเปิดได้ปิดช่องดีโยธินยกมาให้ลูกนี้ครับติดบล็อกของภูริวรรณแล้วอภิรักษ์ยกกลับมาให้สวยครับ โอ้โห เสิร์ฟมามุมเดิมมาพิสิทธิ์ยังเปิดขึ้นมาได้ธนพลเล่นเองมาแล้วธนวัฒน์ชุมเสนาก็ยังเปิดได้อภิรักษ์ยกกลับมาหน้าเน็ตให้อาครับติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งอภิรักษ์มาที่ภูตะวันเกี่ยวยังติดบล็อกเหมือนเดิม มาแต่ว่าไปโดนตาข่ายดีครับ ธนพลทรัพย์เย็น 82 ธนวัฒน์เสิร์ฟมาโยธิน เปิดได้แล้วยกมาตามให้อ้าวเจอบล็อกของภูตะวันโสภาครับ ใส่ไม่แรงโยธินครับเอาขึ้นมาได้อาจจะต้องแก้ไขไปแล้วดูครับธนวัฒน์ชุ่มเสนายกมาให้อ้าวเตะติดตัวอาอภิรักษ์ยังเปิดขึ้นมาได้แล้วคราวนี้เป็นอภิรักษ์เตะบ้างครับโอ้โห7 set point ครับเปิดได้ธนวัฒน์ ยกมาให้กับภูรวรรณเตะติดบล็อกอภิรักษ์ก็ดักถูกเปิดแล้วยกตรงนี้ล้นข้ามยูทินเปิดมาได้แล้วมาให้กับทางธนพลติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งมาแต่คราวนี้เด้งหลุดไปไกลครับ เหลือ5 set point ธนวัฒน์ชุ่มเสนาเปิดได้แล้วยกลูกนี้มาให้แบบนี้เรียบร้อยฮะ สิทธิ์ เสิร์ฟอีกทีหนึ่งภูรวรรณเปิดสบาย อภิรักษ์ยกมาให้ลูกนี้หยอดอีกทีหนึ่ง มา เตะมาติดหลังเท้าของภูรวรรณ โยธินเปิดได้ และยกมาให้คราวนี้ครับเตะเหนือบล็อกครับธนพล ธนวัฒน์ชุ่มเสนาเปิดไปแล้วโยธินเปิดได้ยกมาให้ลูกนี้มาหยอดใส่หลังเลย ธนพลพิสิทธิ์เสิร์ฟมา ธนวัฒน์ยังเปิดได้อยู่และอภิรักษ์ยกมาให้ติดหลังของธนพลทรัพย์เย็นบ้างครับลูกเตะของภูรวรรณโสภาแล้วหยอดสวยฮะ คราวนี้ไม่น่าจะหยอดแล้วครับเนี่ยครับต้องใส่หนักๆแล้วฮะ อภิรักษ์ ยกมาให้ภูรวรรณเตะมาไล่ใส่มุมตรงลูกนี้โดนเท้าของธนพลเหมือนกันครับเองพิสิทธิ์เสิร์ฟมาอภิรักษ์เปิดไม่ถึงก็ดีมาแต่ยกลูกนี้มาให้ภูตะวันมาก็ยังเหมือนเดิมครับเตะยัดใส่ตัวพิสิทธิ์แล้วเปิดไม่ขึ้นนะ รู้ทันครับโยธินรู้เลยว่าเสิร์ฟหยอดแน่ แล้วเปิดลูกนี้มาให้อาครับเตะผ่านหลังของภูตะวันไปได้นะครับธนพลทรัพย์เย็น ชันชัยเสิร์ฟมาธนวัฒน์เปิดได้ดีฮะอภิรักษ์ยกมาให้กับคำพวนอ้าวล้นข้ามไปแล้วไม่รู้ฮะ โยธินเองเขาก็พยายามจะขึ้นมาบล็อกไม่ดูน้ำหนักลูกโอ้โหอภิรักษ์โล่งอกเลยครับ เสิร์ฟไปไหนมาโอ้โหนี่ครับแต้มใหญ่เบิ้ลเริ่มเลยครับแต้มนี้2-5ธนวัฒน์เสิร์ฟแต่ว่าพิสิทธิ์ก็เปิดได้ และคราวนี้เลือกทางยาวมาเตะมุมทะแยงนำแต้มเดียวพิสิทธิ์เสิร์ฟไปธนวัฒน์เปิดได้และอภิรักษ์ ยกมาให้ลูกนี้ ก็ยังเจอบล็อกของธนพลทรัพย์เย็นนะครับเล่นกันต่อครับธนวัฒน์เสิร์ฟมาพิสิทธิ์เปิดสวย โยธินยกมาให้ลูกนี้เตะใส่หลังโยธินยังเอาข้ามไปได้คราวนี้มาซื้อบล็อกแล้วครับ สำหรับพิษณุโลกและภูตะวันเตะหายเลย โอ้โห5 คะแนนเท่ากันรักเสิร์ฟมาพิสิทธิ์เปิดดี โยธินยกมาให้ หยอดสวยอีกครั้งหนึ่งครับธนพลเลือกมุมไหนฮะพิสิทธิ์เสิร์ฟมาภูตะวันเปิดไม่ถึงก็ดีแต่อภิรักษ์เอากลับไปดีมากครับแล้วนี่แหละครับภูตะวันโสภา พิสิทธิ์เสิร์ฟมาธนวัฒน์เปิดดีจริงๆอภิรักษ์ยกมาให้กับภูตะวันดึงยาวไปหลังสวยฮะวรัญยูเสิร์ฟ ศิริวัฒน์เปิดไม่ถึงก็ดีแต่ประเมศล้นไหมฮะเนี่ยครับตีพงษ์ ให้มาภูลชัยเล็บมาให้เล่นเร็วครับ โอ้ ศิริวัฒน์ปั่นอีกทีหนึ่งคราวนี้ภูลชัยทันแล้วก็ยกมากระตุกสั้นๆให้ตรีพงษ์รองภัยโจมตีเร็วเหมือนกันครับวรัญยูเสิร์ฟกิติพงษ์เปิดดี ปรเมศยกมาให้คราวนี้เปลี่ยนมุมเตะมาเตะเฉียงฮะ ศิริวัฒน์เปิดไม่ดีแล้วครับ กิติพงษ์แก้ไขข้างกลับมาอ้าวกลายเป็นดีครับเสิร์ฟปิดเซตได้ไหมครับเสิร์ฟมาพูนชัยเปิดได้แล้ว ตีพงษ์ครับมาขึ้นไปเจอเขาบล็อกอยู่อีกทีหนึ่งมีโอกาสคราวนี้เจอบล็อกไว้แต่ว่ามาลูกนี้บล็อกออกครับนะ เหมือนเดิมครับไปที่พูนชัยนั่นแหละครับแล้วรับล้นข้ามมาเลยครับปรเมศเล่นจังหวะนี้เองครับ เรียบร้อยเลยกิติพงษ์รู้เลยฮะว่าปรเมศเล่นสราวุธเสิร์ฟมาสวรายุทธเปิดได้และปรเมศให้เตะครั้งแรกโดนกดบล็อกจมครับ เป็นห่วงแล้วลูกทีมอยู่ไกลด้วยฮะอยู่คนละฝั่งกัน คุณชัยยกไม้ปัญญาขึ้นเตะผ่านบล็อกวรายุทธไปได้ฮะสรายุทธเสิร์ฟหนักมาศิริวัฒน์เปิดดีปรเมศยกมาให้วรายุทธเตะผ่านบล็อกไปครับ สุดท้ายก็เป็นปทุมธานีครับที่เอาชนะไปได้ในทีมที่2นะครับสัปดาห์หน้าก็ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ มีถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันครบทุกคู่ครับเตะเวลา 15 นาฬิกาพร้อมกันทุกคู่เช่นกันนะครับ